มาดูปัญหาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันบ้างนะครับที่จังหวัดจันทบุรีกอ.รมน.จังหวัดสนธิกำลังกับฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบจับกุมการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าที่น่าสนใจก็คือไปแฝงขายอยู่ในร้านกัญชาครับ
โอ้
และที่สำคัญก็คือตั้งอยู่ใกล้สถานบันเทิงสถานศึกษาด้วยครับ
ค่ะ
ทางพลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอ.รมน.จังหวัดจันทบุรี นำเจ้าหน้าที่สนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจภูธรจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบร้านจำหน่ายกัญชานะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี หลังได้รับรายงานว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า จากการตรวจสอบร้านค้า 5 แห่งนะครับพบ 3 ร้านกระทำผิดยึดของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้า 24 ชิ้นน้ำยา 37 ขวดหัวบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้ง 121 ตัว แต่ละร้านอย่างที่บอกตั้งอยู่ใกล้สถานศึกษาระยะ 300-500 เมตร ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าช่วงพักกลางวันและช่วงเย็นจะมีเด็กมีเยาวชนหมุนเวียนเข้าออกร้านเหล่านี้ทุกวันนะครับและบางคนก็อยู่ในชุดนักเรียนไม่แน่ใจว่ามาซื้อบุหรี่ไฟฟ้าหรือมาทำอะไรนะครับ
มีเด็กเยาวชนเข้ามาเยอะไหม
เยอะ
มากเลยใส่ชุดอะไรมาใส่ชุดนักเรียนเลย
ธรรมดาเนี่ยคือนักเรียนมั่งนี่ก็ธรรมดา
มากันช่วงประมาณกี่โมงครับ
พักเที่ยงนะ
อืมแล้วเราเคยเห็นไหมว่าเออเขาขายส่วนใหญ่เขาขายเป็นอะไร
ผมไม่เคยเข้าไปดู
อืมแต่รู้ว่ามีเด็กมาเยอะเหรอ
อืม
ทางพลเรือตรีอุทานฝากเตือนการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่จะเดินหน้ากวาดล้างจับกุมอย่างต่อเนื่องไม่มีละเว้นและขอให้คำนึงถึงอนาคตของเด็กและเยาวชนเพราะบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษส่งผลเสียทำลายสุขภาพในระยะยาวครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่นิโคตินแท้นะครับ มันเป็นนิโคตินสังเคราะห์ มันเป็น สารเคมีนะครับ มันมีผลอันตรายร้ายแรงต่อเด็กนะครับ ก็ถ้าเด็กเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เสพ มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กนะครับ แล้วก็จะทำให้เด็กเนี่ย มีปัญหา ก็อยากให้ท่านเนี่ย อย่าคิดแต่หวังเพียงการทำธุรกิจนะครับ อยากให้คิดถึงลูกหลานของเรานะครับ ถ้าเกิดเขาเข้าถึงเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ สุขภาพของร่างกายแล้วก็สติปัญญาเขานะครับ
เจ้าหน้าที่นำของกลางทั้งหมดและคุมตัวผู้ดูแลร้านนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรีแจ้งข้อหาช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาไปเสียซื้อหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่มาในราชอาณาจักรโดยยังมิได้ผ่านพิธีทางศุลกากรครับ